สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ศาลมีคำพิพากษาจำคุกนางสาวกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์เป็นเวลา 3 ปี ในคดีที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องในความผิดฐานเป็นตัวกลาง เรียกรับผลประโยชน์จากนายวรัตพล วรัตวรกุล หรือบอสพอล ดิไอคอน ก่อนลดโทษเหลือ 2 ปี เนื่องจากจำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี โดยไม่รอลงอาญา ส่วนข้อกล่าวหากรรโชกทรัพย์ศาลมีคำสั่งยกฟ้อง โดยให้เหตุผลว่าลำดับเหตุการณ์ระหว่างการโทรข่มขู่และการรับเงินนั้นไม่ปะติดปะต่อกัน มีระยะเวลาห่างกันพอสมควร จึงไม่อาจชี้ชัดได้ว่าผู้เสียหายเกิดความกลัว จนยอมจ่ายเงินตามข้อกล่าวหา ส่งผลให้ศาลยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลย นายวิทูลเก่งงานทนายความของนายวรัตพลเปิดเผยภายหลังฟังคำพิพากษาว่าขณะนี้ได้แจ้งผลคำตัดสินให้บอสพอลทราบผ่านเลขานุการแล้ว โดยเจ้าตัวไม่ได้แสดงความรู้สึกใดเป็นพิเศษ เพียงแต่รู้สึกแปลกใจที่ศาลมีคำสั่งลงโทษจำคุกทั้งนี้พนักงานอัยการยังสามารถยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาในประเด็นที่ศาลยกฟ้องข้อหากรรโชกทรัพย์ได้ตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป